ขบวนแรกนะครับนะที่ได้ผ่านหน้าท่านประธาน นะครับนะก็มีการตกแต่งริ้วขบวนได้สวยงามนะครับนะขบวนนี้เป็นขบวนกิติมศักดิ์นะครับที่สนับสนุนกิจกรรมนะครับนะของขบวนแห่ ในการ ทำพิธีเปิดนะครับ นะงานนมัสการ องค์หลวงพ่อพระใหญ่แล้วก็ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับเป็นขบวนแรกนะครับ เดี๋ยวขบวนแห่อื่นที่ยังไม่ออกมาขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะครับนะขบวนตัวนี้ลดเสียงลงนิดนึงนะครับขบวนที่เปิดออกมา
นิดหน่อย รูปได้นิดหน่อยหัวเล่นเปียกเล่นเปียก ไม่เดี๋ยวเรา พี่เด่นเป่าเลยนะ
นะครับนี่ก็คือขบวนแรกนะครับเป็นขบวนของทางโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการสัตราวุฒิศรีชนะแล้วก็คณะครูอาจารย์นะครับจากโรงเรียนมัธยมชัยบุรีวิทยาคมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เคลื่อนขบวนได้เลยนะครับ แล้วก็ขบวนต่างๆก็ขอให้ท่านได้เตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็ เครื่องเสียงก็ให้ดรอปเอาไว้นะครับ พอถึงจะผ่านหน้ากองบริการแล้วค่อย ดำเนินการนะครับในส่วนของการสปีดเร่งขึ้นนะครับ
เว้นระยะหน่อยเว้นระยะหน่อย อีก 69 69
เอาละครับนี่คือขบวนแรกนะครับ ในพิธีเปิด นมัสการองค์หลวงพ่อพระใหญ่ แล้วก็ประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวเมืองชัยโสธรบุรีนะครับ กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติหลากหลายตอนนี้ท่านประธานในพิธีของเราจะอยู่กับเราประมาณ3 โมงนะครับ หลังจากท่านประธานจุดบั้งไฟ พญาแถนก็โปรยฝนลงมาประปรายแล้วนะครับ สำหรับขบวนไหนที่ต้องการอยากจะบรรยาย ก็มาขอบรรยายได้ที่กองอำนวยการนะครับ สำหรับนางรำนะครับ ก็เป็นน้องๆ นะครับ มาจากโรงเรียนไชยบุรีวิทยาคมนะครับ ก็มาด้วยชุดเสื้อแขนกระบอกสีชมพู แล้วก็สีม่วงนะครับ ผ้าสไบนะครับ ที่สวยงามนะครับ นี่ก็คือขบวนแรก สำหรับขบวนรถนะครับ นี่ก็จะมีขบวนที่ประกอบไปด้วยในส่วนของขบวนบั้งไฟนะครับ นี่ก็คือนะครับ ในส่วนของผาแดงนางไอนะครับ ของโรงเรียนไชยบุรีวิทยาคม แล้วก็จะมีป้ายรณรงค์นะครับ นะ เป็นการ TP Number One สวยงามนะครับ ในการจัดตกแต่ง แบบนี้เป็นขบวนกิตติมศักดิ์ขบวนแรก อำนวยการโดยทางท่าน ผอ.ศาสตราวุฒิ ศรีชนะนะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นหนึ่งในกรรมการจุดแรก ขออนุญาตนำเรียนนะครับ ในส่วนของการให้คะแนน เรามีคณะกรรมการให้คะแนนทั้งหมด 3 จุดนะครับ จุดที่ท่านอยู่ตรงนี้เป็นจุดแรกนะครับ ก็จะมีคณะกรรมการสองท่านนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านข้างพิธีกรนะครับ อาจจะมีการให้คะแนนนะครับ สำหรับหมู่บ้านที่มีการประกวดนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับในส่วนของขบวนแรกนะครับ นะ โรงเรียนไชยบุรีวิทยาคมครับ นะครับ ขบวนก็จะเคลื่อนออกครับจากสนามแห่งนี้ แล้วก็ในส่วนของขบวนที่ 2 นะครับ จะเป็นขบวนของทางกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 237 นะครับ เอาให้เต็มที่ครับพี่สุขี นางงามท่านอื่น นางรำท่านอื่นก็ดูพี่สุขีเป็นเกณฑ์นะครับพี่น้องนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณลีลานะครับ ต้องให้น้องๆ ทีพีบั้งไฟนะครับ แล้วก็เป็นขบวนรถบั้งไฟเอนะครับ แล้วก็ตามด้วยขบวนนางรำครับผม เอาขบวนนางรำครับขยับมาได้เลยนะครับด้านหน้า มารำอยู่ด้านหน้า ท่านประธานแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับ เพราะว่ากรรมการก็จะได้นับนะครับในส่วนของ จำนวนนางรำได้เห็นนะครับเพราะว่าบังเต็นท์ ตอนนี้ยูทูบเบอร์ของเรานี่ก็ไม่ธรรมดานะครับคุณพี่คำศรีนี่ นะฮะนะเป็นครีเอทีฟด้วยนะครับตอนนี้ก็นะมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ3 ล้าน นะครับ นะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ ครีเอทีฟมือเก่ามือใหม่ นะมียอดวิวเยอะนะครับนะเปิดทีนึงก็เห็นประมาณหลักสิบใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่เลยนะหลัก 10K นะ 10K นะ เอาละครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ นะยังมีเหล่าบรรดาพี่น้องนะครับสื่อมวลชนนะครับช่อง ต่างๆนะครับนะก็มาทำข่าวเก็บรายละเอียดลงไปเยอะแยะมากมายต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นี่ก็คือในส่วนของพี่น้องนะครับบ้านหนองบัวหลวงนำโดยท่านผู้ใหญ่สราวุธจันทกิจและก็ท่านประธานศักดาแสงส่องนะครับไม่ทราบว่าท่านอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ นะครับ กำกับอยู่ทางด้านหลังนะครับ ตอนนี้ขบวนนะครับก็ กำลังขยับไปเรื่อยนะครับคิดว่า ขบวนที่ออกไปก็ยังไม่ไปถึงไหนนะครับเนื่องจากว่าขบวนยาวเหลือเกินนะครับแล้วก็เส้นทางที่จะไปก็จะมีการแสดงอยู่อีกจุดที่2ก็อาจจะเป็นการ ชะงักในการแสดงในจุดที่2นะครับทำให้ ในส่วนของการเคลื่อนขบวนในตรงนี้นะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับถ้าไม่ติดขัดยังไงหมู่ที่4เคลื่อนขบวนออกไปได้เลยนะครับพี่น้องของเรา ตอนนี้คณะกรรมการของเราก็ให้คะแนน นะตามเกณฑ์ที่ได้ใจว่า ที่ขบวนแห่ของพี่น้องชาวบ้าน นะครับที่หัวหน้า รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ น้องๆถือป้ายท่านแรกนะครับก็สวยงามนะครับ ขบวนของพี่น้องก็จะค่อยๆเคลื่อนไป ถ้ารำจริงๆแล้วต้องออกมาให้เต็มพิกัดนะครับ เพราะว่ากรรมการของเราตอนนี้คอจะเคล็ดแล้วนะเพราะว่าง่วงซ้ายง่วงขวาอยู่เลยนะครับ นะ บางเต็นท์อยู่นับไม่ถูกนะถ้ารำอะไรต่างๆนะฉะนั้นแล้วหมู่ต่างๆหมู่อื่นนะครับให้ท่านมาตั้งรำอยู่หน้ากองอำนวยการจะเป็น สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาท่านรำแล้วท่านจะเคลื่อนช้า เอาถ้าพร้อมแล้วเคลื่อนขบวน ค่อยๆไปได้เลยครับ นะพี่น้อง หมู่ที่ 15นะครับ ตอนนี้ยังเหลือขบวนอีก2หมู่บ้านนะครับ โอ้ยพี่น้องไทยยอ บ้านกาตะโกก็ยิ้มยากเนาะรอยยิ้มนี่นะเพลงไม่อย่างสิเถอะ ยิ้มเนี่ยแหละพี่น้อง นั่นแหละเพลงก็ม้วนก็ม้วน รอยยิ้มก็ไม่ อยากจะแจกใช่ไหมดีนะ เดี๋ยวให้สัก40 ดีกรีสักหนึ่งเป๊กดีไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเคลื่อนขบวนได้นะครับสำหรับพี่น้อง หมู่ที่15นะครับท่านผู้ใหญ่สุรศักดิ์บุญเทียม ท่านสอบตของเรานะครับหมู่ที่15อบตคล่องเนาะนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ ขบวนก็กำลังจะผ่านนะครับ ช่วงหักมุมนี่ก็เสียงอาจจะไม่ดังนะครับ จะต้องทำตีให้ดีนะครับเดี๋ยวนะ เคลื่อนขบวนได้เลยนะครับเคลื่อนขบวนได้เลย เดี๋ยวในส่วนของการประกวดผลการให้คะแนนนะครับ เราจะรวบรวมผลคะแนนแล้วก็ไปประกาศผลในเวทีขวัญใจ บุญบั้งไฟนะครับ นะพี่น้องที่ได้ซื้อโต๊ะพาแรงเอาไว้ก็อย่าลืมนะครับเวลาประมาณ6 โมงเย็น นี่บั้งไฟของเราก็ขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ กำกับขบวนได้เลยนะครับพี่น้องทางบ้านม่วงเหล่าหลวงนะครับ นะท่านจะต้องกำกับขบวนให้ สมูทนะครับ ไม่ควรจะหยุดนิ่ง หรือชิด อิริยาบถ ในขบวน ล้วนแล้วแต่มีคะแนนครับ พร้อมแล้วก็ หยุดได้เลยนะครับ ขบวนของโคกหลวงนี้เอาขบวนรถบั้งไฟออกก่อนเลยนะครับ ตามด้วยรถเครื่องเสียงแล้วก็ค่อยมีป้ายหมู่บ้านนะครับ ตามด้วย ขบวนในส่วนของ รถต้นทองนะปัจจัยที่จะต้องนำไปถวาย วัดบุญของเรานะครับ ก็ นางรำนะครับดีก็ ไม่นะเรียกได้ว่ามองดูแล้ว นะนี่ก็น่าจะเป็นแม่บ้านเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เอ้า นี่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับการรำกระฉับกระเฉง นะครับ เอวนี่โอ้โหนะไม่เกรงใจอายุเลยนะครับ โยกกันแบบเต็มที่ลืมไปแล้วนะครับเอาอายุเก็บเอาไว้ที่บ้าน ต่อหน้ากรรมการต้องจัดเต็มคาราเบลว่างั้นนะครับเอ้าเชิญรับชมกันได้นะครับ เดี๋ยวยังไงขบวนของท่านผู้ใหญ่ไรค่อยๆเคลื่อนไปได้เลยนะครับ ให้ไปแบบ ค่อยๆไปนะครับ จะได้สวยงามนะครับเป็นขบวนที่ลื่นไหล ความอ่อนช้อยของลูกขบวนนะครับ กรรมการทั้งสองท่านในจุดนี้ให้คะแนนกันเต็มที่ เสียงดังเหลือเกินนะครับสำหรับรถของขบวนของหมู่ที่ 16นะครับเป็นขบวนเกือบครองบ๊วย นะครับปีนี้นะครับ ท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์พรหมรักษา หรือว่าท่านผู้ใหญ่ไร ผมไม่มักม้วนปานใดได้ไปน้องเด้อผู้ใหญ่ไรเนี่ย แต่ว่าเมื่อแรงนี้นะถ้าไม่จุใจสามารถไปรับชมได้นะครับมีรถแห่ อยู่ที่บริเวณด้านหน้า
เอาส่งเสียงหน่อย
นะลานอเนกประสงค์บ้านนั่นเองแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะไปฉลองบุญบ้าน บ้านโคกเราหลวงแล้วกันนะครับนี่ท่านสบต จัดเต็มนะครับ หน้าแดงแล้วเนาะ มันได้หลายโบกเลยบอกท่านสบตนะ เอาเคลื่อนขบวนได้เลยนะครับขบวนได้เลยครับ จัดขบวนได้สวยงามนะครับ สมแล้วที่รอคอยเป็นขบวนเกือบครองบวย แต่ว่าท่ารำสวยงามมาก พร้อมเพรียงนะครับ เอายิ้มยิ้มหน่อยนางรำของเรา นะจะได้ นะอ่อนช้อยสวยงาม นะเห็นรอยยิ้มก็นะเรียกได้ว่า น่ารักกันทุกคนครับ แล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องนะครับ วันพรุ่งนี้นะเราจะมีการแข่งขันบั้งไฟ นะประเภท2 นิ้วไม่ว่าจะเป็นประเภทภายในแล้วก็ประเภทโอเพ่นนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการ จุดถวายของพี่น้องบั้งไฟนะเป็นบั้งไฟแสนนะทราบว่า มีการระดับคิวการจุดถวายพรุ่งนี้ประมาณไม่น้อยกว่า10บั้งวันนี้บั้งไฟแสนก็ไปแล้วนะที่เราสังเกตดูก็น่าจะประมาณบั้งสองบั้งแล้วนะครับ ต้องขอบคุณนะครับในส่วนของพี่น้อง บ้านม่วงเหล่าหลวงนะครับ โอ้ยแม่ถือ เครื่องดื่มอะไรเนาะเป็นน้ำลำไย หรือเปล่าครับนี่ เนาะ น้ำลำไยนะค่อนข้างดื่มแล้วเย็นเย็นนะ หรือว่าเขาเป็นน้ำโค้กเนาะ โอ้โหนะรถคันนี้รู้สึกไม่ธรรมดานะครับนี่นะโอ้โหอัพเต็มเลยครับเอาเต็มที่นะพี่น้องนะครับนะบ้านม่วงเราหลวง นะครับนะทีมงานนะครับนะของอาหัวดินนะครับพรุ่งนี้บั้งไฟแสนอย่าลืมเนอะพี่น้องเนอะ
ขอเสียงหน่อย
นะครับนะอาเฮียทั้งหลาย
ขอเสียงหน่อย
โอ้สิได้ยูแล้วบัดนี้รถกันไหน
มาฟังนี้ขอเสียงหน่อยครับ
อุตส่าห์โบกไม้โบกมือก็หมดติดซ้ำพี่น้อง
เอาโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับปีหน้านะครับ
ครับต้องขอบคุณนะครับ ในส่วนของ
คงได้พบเจอกันอีกนะครับ
ขบวนที่ 18 นะครับเป็นขบวนของบ้านม่วงเราหลวงหมู่ที่
ปี 2567 ปีนี้ผ่านไปนะครับ
16 นะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์พลรักษาท่าน
ปี 2518 นะครับพบเจอกัน ที่สนามโรงเรียนชุมชนบ้านเชบุรี
สปตชมัยพรพลรักษานะครับ เอาต่อไปครับเป็นขบวน
ในปี 68 คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ทุกๆนี่เราเลย ผมเองแหละนะผมพูดภาษาอังกฤษมาเมื่อไหร่นี้ชอบจะตอบเลยครับแต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องนะพี่น้องเนาะ ชั่วโมงเรียนภาษาอังกฤษนี่สุดท้ายครับ
แล้วผัดโอ้
ลอยออกไปเลยครับนะ
ย
ไม่เข้าตาเลยภาษาอังกฤษไปแต่อาจารย์แขกนี่แหละ นะครับลอยกันหน้าห้องไปอยู่โรงอาหารนะสมัยนั้น
น้อยอ่อนแอนเมียนมิ่ง
ก็เลยได้แต่ A B C D
สาวสวรรค์สารวันตะคมฟ้า
นอกนั้นไม่ได้เลย
สน
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเชิญรับชมในส่วนของการแสดงนะครับของพี่น้องขบวนสุดท้าย
ทนออา
ขบวน 21ได้เลยครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีขบวนนางงามถือป้ายนะครับเป็นขบวน หมู่ที่ 17 บ้านแก้วปากโป่ง แล้วก็ตามด้วยนะครับนะป้ายนะของน้องๆแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะเป็นในส่วนของขบวนโปรยข้าวกล่องดอกไม้ นะเป็นขบวนทหาร เป็นขบวนพระอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ นี่เป็นการจัดรูปขบวนนะครับ การแสดงในขบวน ท่านคณะกรรมการทั้งสองท่าน ให้คะแนนกันไป นะครับตลอดเลยนะฉะนั้นแล้วท่านจงแสดงออกให้เต็มที่
สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นก่อนสารวันเอ้ย ลุกขึ้นแล้วไอ้ขอเว้าสาวถามบ้านเจ้านั้นอยู่ที่ใดลูกสาวไปจังผู้งามปันแต้มสองคงแก้มสีชมพูองตองพี่ขอฝากน้อง
เอาแสดงให้เต็มที่เลยครับนางรำครับ
พ่อได้บ่ละนะ
จัดระยะให้สวยๆ ทางด้านหลังก็รู้สึกว่าจะวุ่นวายเหลือเกินเลยทางด้านหลังนี่นะ ทีมงานสอวุ่นวายนะครับนะสอกินเกี้ยงนะครับนะนำโดยนายช่างมังกรสีทองนะครับเนี่ยนะ เปิดบอกว่าท่านนายก มาริสาช่างมังกรขออนุญาตเต็มคาราเบลหน่อยนะครับวันนี้2 วันเพิ่นบอกว่า อนุมัตินะครับ พี่น้องครับนี่ก็คือขบวนสุดท้าย นะครับใน การ ประกวดนะครับนะขบวนแห่ เรื่องในพิธีเปิดงานนมัสการองค์หลวงพ่อพระใหญ่ แล้วก็ประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องนะครับชาวเมืองชัยสุบุรีนครบุรีนะครับ นะขบวนที่ท่านออกไปนี้นะครับเป็นขบวนสุดท้ายนะครับและก็การประกวดนะครับจะมีการให้คะแนน3จุดนะครับนะซึ่งทั้ง3จุดก็นะจะให้คะแนนนะครับแล้วก็นำมารวมกันแล้วก็จะมีการประกาศผลให้คะแนนนะครับนะซึ่งปีนี้เราได้รับเกียรตินะครับแล้วก็ ไป ไปเลยครับไปเลย โอ้โหสายสองนะโอ้ยท่านกำนันกดผิด โอ้ ไปฝั่งลาวแล้วพี่น้องโอ้ยท่านกำนันกดผิดสาย มีมุกอีกแล้วนี่นะแม่ บอกแล้วใส่สายสองกดสายหนึ่งนะครับผู้ชม
น้องเป็นมันไม่ที่เต่าออกรูปลักษณ์เต่า ลักษณะลำดาบด้วยกันเด้อน้องโตไหล
ถ้าพร้อมแล้วเราจะให้สัญญาณนับ พร้อมกันนะครับ3 2 1ไปหลวงพ่อพระใหญ่ไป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  โอ้โห โอ้โหสวยงาม โอ้โห ไป โอ้โหนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้คุยนะ400วิไม่มี
แบบนี้ได้อยู่ น้องโต
หนึ่งไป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  นะครับอย่างสวยงามนะครับเฮียตัวเจอาน
ลงมาพี่ลงมาพี่ ลงมาแล้วเป็นเกลียว
ตัดไม้ไผ่ลำเขียวเรียวงามเขาบ่ห้ามตัดไม้ให้ลง จากไม้ป่าเขาผ่านบทเป็นพง สูดลงปรุงแต่งดินประซิว
นมตู้นมตู้
ดินประซิวดิน
สูง ลงสัตตาทำเวลาได้หลายๆไปทีมงานจงโชคดี3 2ไป
ไทยบุรีทานทอง
เออ บาดนี้หน้าแลแท้มื้อนี้ ไปลูกไป เอ้ย บาดนี้ กินกระปุกแพงๆ
พอดีเนาะ นั่งถ่า
ราคา